สวัสดีค่ะ พิมพ์เองนะคะเป็นคนหนึ่งที่ใช้สายตาเยอะมากเลยในแต่ละวันค่ะ เพราะว่าต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมแล้วก็มือถือนะคะ ยิ่งนานเข้าเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวละ เพราะว่าพิมพ์ปวดตามากเลยนะคะ แสบตาค่ะ แล้วก็เมื่อยล้าตาไปหมดเลยนะคะ บางทีพร่ามัวด้วยมองเห็นอะไรไม่ค่อยชัดเลยค่ะ และด้วยการทำงานของเราเนี่ยคือต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็สายตาใช่ไหมคะ แต่พอสายตาเรามีปัญหาเนี่ยเรารู้สึกว่าประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยลดลงนะคะ เพราะว่าสมองอ่อนล้าไปด้วยค่ะ มีความเครียดแล้วก็รู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่าเลยนะคะ เราเลยเริ่มเห็นว่าเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันตรายแล้วนะ เลยมองหาตัวช่วยดีๆค่ะ และพิมพ์ก็ได้มาเจอกับตัวนี้เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราโฟกัส ตัวนี้ปลอดภัยมีอย.นะคะสำหรับใครที่มีโรคประจำตัวสามารถทานได้ค่ะ เพราะว่าเขามีส่วนประกอบของสมุนไพรทั้งหมดเลยนะคะ พิมพ์ก็จะยกตัวอย่างหลักๆนะคะ อย่างเช่นบิลเบอรี่สกัดค่ะ ที่ช่วยถนอมสายตานะคะ ลดอาการเมื่อยล้าตาค่ะ แปะก๊วยสกัดนะคะ ช่วยบำรุงสมองบำรุงประสาทค่ะ แล้วก็ยังมีหัวบุกสกัดอีกด้วย ที่ช่วยป้องกันอาการเสื่อมของดวงตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้อหินต้อกระจกต้อเนื้อ ตัวนี้นะคะ พิมพ์ทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนอาหารเช้าค่ะ ระหว่างทานเนี่ยพิมพ์ก็รู้สึกนะคะ สังเกตได้ถึงความเปลี่ยนแปลงเลยก็คือเราจะมีน้ำตาไหลออกมานะคะ เพื่อหล่อเลี้ยงดวงตาให้มีความชุ่มชื้นนะคะ มีขี้ตาออกมาด้วยค่ะ พอหลังจากนั้นนะคะ สายตาของเราที่เคยพร่ามัวเนี่ยก็เริ่มดีขึ้นค่ะ คือพิมพ์ไม่ปวดตาไม่แสบตาเลย แล้วก็ไม่เมื่อยล้าตาอีกด้วยค่ะ อาการดีขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้วก็เลยส่งผลให้สมองของเราเนี่ยปลอดโปร่งนะคะ รู้สึกกระปรี้กระเปร่ากลับมามีประสิทธิภาพในการทำงานอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ คือดีมากๆเลยนะคะ เรื่องของสายตาเรื่องของดวงตาเนี่ยคือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะ และผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราโฟกัสตัวนี้ก็ช่วยดูแลและบำรุงดวงตาของเราได้ดีมากๆเลยค่ะ พิมพ์แนะนำเลยค่ะ